เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว Veronica เวอร์ชันแรกกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ใน RTA นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทั้งข้อดีข้อเสียของน้องกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็อ่าตัวนี้ก็ <laughs> หลังจากที่ขิงมานานนมนะอ่าก็ Veronica นะครับก็มีการแบบทดสอบทำ rune มาหลายรูปแบบแล้ว แล้วมันก็มันก็มีรูปแบบหนึ่งที่ตอนนี้ผมก็อ่าใช้มาได้ตั้งแต่หลังจากได้น้องมาน่าจะสี่ สามถึงสี่วันละนะครับ ซึ่งอ่าเวอร์ชันที่เอามาใช้อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ ก็จะเป็น Veronica สาย อี เอ็กซ์ นะ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะ ก็ก็เดี๋ยวอันนี้ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงข้อมูลพื้นฐานของ Veronica กันก่อนนะครับ Veronica นะครับผมหรือว่า Battle Angel ธาตุแสงนะฮะนะเลเวล สี่สิบ นะ เอช พี อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ เป็น monster สาย Attack นะฮะ ก็ตามสาย Attack อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสาม นะฮะ Defense อยู่ที่ หกร้อยสิบห้า นะ แล้วก็ Speed ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะ ซึ่งบอกได้เลยว่าอ่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ stat ตั้งต้นเนี่ย มันสวยมากๆเลยนะสำหรับ Veronica นะครับ หลังจาก Awake เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเพิ่มความแม่นยำขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็จะสอดคล้องกับตัวของ Veronica เองที่ทำให้ตัว skill ของเธอเนี่ยที่มีที่เป็น skill เปิดเนี่ยท่าที่สามเนี่ยนะครับ ก็จะทำ accuracy ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันนะครับ ก็นี่ครับก็มี leader skill นะครับผมก็คือเพิ่มความแม่นยำนะครับผมใน kill content ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อี เอ็ม พี Shock นะครับท่านี้ถือว่าเป็นท่าทีเด็ดของ Veronica เลยนะครับอ่าก็ตัว Veronica เองนะครับก็ค่า Attack อ่าอันนี้มันจะโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ทำการลบ buff ออกอ่าหนึ่ง หนึ่ง buff นะครับผมและนอกจากนี้ก็คือจะทำการเพิ่ม cooldown skill ของ monster ตัวนั้นๆเนี่ยสอง turn นะครับผมแล้วก็ท่านี้อัพเต็ม cooldown อยู่ที่สี่ turn ก็เป็นท่าที่เอาไว้ตัดจังหวะได้ค่อนข้างดี เพราะว่าฝั่งศัตรูเนี่ยก็ต้องแบบว่าถ้าเกิดว่าติดเพิ่ม cooldown skill สอง turn เนี่ยมันหมายถึงว่ามันต้องแบบวน turn สองรอบทีเดียวเพื่อที่จะ กู้การใช้ skill นั้นกลับมาด้วย ซึ่งเอาไว้ตัดจังหวะได้ค่อนข้างดี แต่แต่แต่ skill นี้ก็ยังมีข้อด้อยอยู่สำหรับการสู้กับพวก monster ตัวที่มี passive เยอะๆนะครับ อย่างเช่น ตัวที่เป็นแวมไฟอย่างเงี้ย ถ้าเราไปเอา Veronica ไปเล่นเราก็จะเจอแวมไฟเยอะใช่ไหมแวมไฟแบบสายสามสวนอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าแวมไฟเองมันก็แทบไม่ต้องใช้ cooldown skill อะไรอยู่แล้วนะ มันเพราะว่ามันก็ใช้ผลประโยชน์เรื่องของการต่อ Attack Bar ให้กับทีมในการทำจังหวะอะไรอย่างเงี้ย เจอจูโน่อย่างเงี้ยจูโน่ก็แบบว่าเออก็ยังสู้ได้ยากอยู่ประมาณนี้นะครับเลสเปียนะครับผมเลสเปียท่านี้ก็เป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมทุกตัวนะแต่ละตัวก็โจมตี สามถึงสี่ ครั้งนะครับอ่าซึ่งในการโจมตีแต่ละอันเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ที่จะ ทำให้ติด debuff ตัวที่เป็น glancing hit นะครับผมแล้วก็ นอกจากนี้ก็คือทำให้ติด buff พิษได้ด้วยนะสอง turns นะครับผมก็ ก็โอกาสก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็มันโดยแต่ว่าโดยส่วนมากที่สังเกตดูก็ส่วนใหญ่ก็ติด glancing กับติดพิษได้ประมาณสัก สองสาม dot นะถ้าถ้าถ้าโชคดีก็สาม dot โชคร้ายหน่อยก็ dot ถึงสอง dot อะไรประมาณนี้นะครับก็ซึ่งถ้าเนี่ยถ้าอัพเต็มนะไอตัว activation rate มันจะบวกเข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอกาสก็เยอะอยู่ในการติดแต่ละ debuff นะครับแต่ไม่ติดเลยก็ได้เหมือนเหมือนกันนะฮะท่านี้นะครับ cooldown skill อยู่ที่สาม turn นะครับผมหลังจากที่อัพเต็มแล้วนะครับท่าหนึ่ง Swift Slash นะท่านี้ก็เป็นท่าหลักเลยนะครับในการโจมตีพื้นฐานนะของเจ้าตัว เจ้าตัว Battle Angel ทุกธาตุนะครับเป็นการโจมตีศัตรูหนึ่งเป้านะครับผมแล้วทำให้ติด debuff slow นะครับ activate อ่าโจมตี สอง ครั้งด้วยนะอ่าโดยแต่ละฮิตเนี่ยมี activation chance อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพเต็มนะครับก็บวกเข้าไปแล้วนะก็ ท่านี้ก็เป็นท่าตัดจังหวะที่ดีได้ในระดับหนึ่งด้วย นะครับอ่า awake the accuracy นะครับอีกอย่างนึงที่น่าสนใจของตัวนี้คือตัว speed ต้นนั่นเองนะครับตัว speed ต้นของ เวโรนิก้าก็อยู่ที่ค่อนข้างสูงทีเดียว ร้อยสี่ ก็สูงกว่าตัวธรรมดาที่เป็นมาตรฐานทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถที่จะทำ rune เป็น Swift หรือเป็น อี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับอ่าแต่ว่าสำหรับของผมเองนะผมลองแบบ Swift แล้วด้วยความที่ทำเป็น Swift แล้วมันยังไม่ค่อยเข้าที่นะผมก็เลยเอามาทำเป็น อี เอ็กซ์ ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัว rune นะครับผมที่เราใช้กันนะนี่ rune ที่เราใช้กันใน RTA นะครับผมก็อ่ะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับต้องขอขอบคุณพี่ฮงกับแซนนะเซลานะครับที่แนะนำแนวมาให้นะครับก็พี่ฮงก็ช่วยแนะนำว่าเป็นแนวแบบเอ้ยเราเน้นแบบแท้งเยอะๆใช่ไหมอ่าเวโรนิก้ามันจะเป็นตัวที่มันเป็นเป้าหมายในการโดนเก็บเป้าแรกก็ทำการแท้งเยอะๆทำ damage เยอะๆแล้วก็มี accuracy ที่สำคัญมากระดับหนึ่งอันนี้ก็ทำให้คลอดออกมาเป็นตัว first attempt ที่ลองใช้ผมก็เอาไปลองจูนดูกับทีมดูก็ stat นี้ก็ถือว่าพอใช้ได้เล่นได้นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับเนี่ย rune ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ กับ Will นะครับ แล้วก็เนี่ยผมก็จะเน้นแบบเอ้ยทำอ่าทำ damage เยอะๆนะครับไอ้ทำอ่ามี เอช พี เยอะๆส่วน damage เนี่ยทำได้จากพวก rune ที่เป็นตัว multi hit นะครับเนี่ยก็อันนี้คือ rune ทั้งหมดที่ใส่ให้น้องนะนะครับก็มีอ่า attack อ่าก็มี attack ด้วย speed ด้วย เอช พี เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับก็ไม่ได้เน้น crit damage แต่อย่างใดนะครับแล้วก็มี accuracy ที่มากพอนะอ่าอันนี้ artifact ก็จะมีแบบทางขวาเนี่ยก็จะเป็นแบบ accuracy ท่าสองกับสามใช่ไหมครับแล้วก็มีการโจมตีอ่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมตาม attack ที่น้องมีนะครับอ่าส่วนทางซ้ายเนี่ยก็จะเน้นแบบอันนี้ก็คือ multi hit เกือบหมดเลย option multi hit เกือบหมดก็คือว่าเพิ่ม damage ตาม speed นะครับผมแล้วก็เนี่ยมันก็จะมี defense เอช พี อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน def ใหม่ให้ให้มันเป็น attack นะครับอ่าก็ออกมาเป็น stat ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเวโรนิก้าที่แท้งแล้วก็เวลาที่ศัตรูตีมาเนี่ยก็คือก็คงจะไม่ตายใน hit สอง hit นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะในการใช้งานนะครับอ่า ก็จะมีอยู่หลายเกมที่น่าสนใจนะอ่าอย่างเช่น เอ่อเกมนี้ใช่ไหมโกซูเดี๋ยวเราดูกันนะครับ ก็ให้เวโรนิก้าเป็นเอ่อด้วยความที่ตัว speed บวกเนี่ยก็เป็น ร้อยแปดสิบแปด อี เอ็กซ์ เนาะก็ถือว่าอ่าเป็นตัวที่พึ่งพาได้นะครับในการลุยนะ อันนี้ก็คือผมจะผมจะใช้เวโรนิก้าในในทีมรุกนะครับอ่าก็ นี่ฮะเอาเวโรนิก้ามาปึ้ง อ่าฝั่งศัตรูก็มีตัวที่พึ่งพา cooldown ค่อนข้างเยอะนะนะครับเนี่ยก็ผมก็ใช้จินน้ำเล่นก่อนนะครับแล้วก็ อี เอ็ม พี Shock ปึ้งจะสังเกตได้ว่านี่เห็นเห็นไหมขนาด accuracy เยอะขนาดนี้ยังลบออกค่อนข้างลำบากเลยเห็นไหม เนี่ยแบบว่า accuracy เราดันเยอะมากนะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะหนึ่งที่เกิดขึ้นได้กับเวโรนิก้าด้วย ผู้ใช้เวโรนิก้าก็จะเจอความยากลำบากในการเล่น แบบนี้นะครับ เนี่ยปุ๊บอ่าอันนี้ก็เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ยิงตัวเรสเปอ่าอ่าเรสเปียสไปนะครับ ก็เนี่ยก็ทำให้ติดอ่าพวก dot ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ อืมจริงๆ ถ้าเกิดว่าอ่าตัววาเลนติสเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นเป็นแบบไอ้ตัวอื่นๆที่ทำเกม ซี ซี หรืออะไรก็ได้ เพราะว่าความสามารถในการลบเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่กับตัวเวโรนิก้าอยู่แล้วนะฮะก็กลายเป็นว่า วาเลนติสก็เหมือนกับจะเป็นตัวประกอบในเกมนี้ไปเลยนะครับ จากที่ให้ดูใน replay นี้นะนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะอ่านี่ฮะ อันนี้ก็แบบว่ามาแบบดำๆขาวๆเลยนะ <laughs> อันนี้มาดำๆขาวๆ อี เอ็ม พี Shock ปึ้งเนี่ยเห็นไหมก็ อี เอ็ม พี Shock นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอันนี้เป็นอีกลูกเป็นอีกอันหนึ่งที่แบบว่าโชคดีเราก็สามารถรี skill ได้ได้หมดเลยนะ อันนี้ก็คือมันเป็นตัวที่มาเล่นกับโอลิเวอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับมาเล่นกับโอลิเวอร์ได้ได้ดีด้วย ก็คือพอมันลบเสร็จแล้วอย่างเงี้ยโอลิเวอร์มันมีโอกาสในการที่มันจะเข้าไปทำจังหวะซ้ำอะไรประมาณนี้ได้ดีด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะเล่นกับพวกแบบวาไฟเคียวลมอะไรพวกนี้ก็ได้ เคียวลมก็เป็นตัวใช้ตัวตัวหนึ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ช่วยทำจังหวะในเกมได้ค่อนข้างเยอะ ก็อันนี้ผมก็แอบไปดูแนวการเล่นของผู้เล่นคนหนึ่งที่ชื่อว่าไนท์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดู replay ของไนท์กันด้วยนะครับ เนี่ยผมตามคนนี้อยู่นะครับ เนี่ยไนท์เก้าสิบหกเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูโหวิบวับมากเลยนะ ทีม ทีมค่อนข้างวิบวับ หลายคนก็จะบอกเอ้ย two noob ทีมแกก็วิบวับเหมือนกันแล้วขอโทษเลย <laughs> ค่อนข้างช่วงนี้แบบอะไรนะ เราเราได้อะไรมาเราก็ต้องเก็บมาใช้ได้ไหมอ่าเราก็อ่าวิบวับในแบบของเรานะ อ่ามาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะปึ๊บปั๊บนี่ปึ้งอันนี้เวโรนิก้านะแต่ฝั่งนู้นน่าจะ อ่าเริ่มก่อนนะอ่ามีซิบาร่านะครับซิบาร่าก็ได้รับความนิยมเยอะนะใน season นี้นะครับ อ่าแต่อันนี้ก็คือ Predator คลายกลับมาได้สามารถอ่าสามารถที่จะคล่อม turn ได้นะครับเนี่ยก็อันนี้เอาไปสู้กับแฮกังนะครับเอาไปสู้กับแฮกังพอสู้กับแฮกังเนี่ยคือมันก็เพิ่ม cooldown skill ใช่ไหมแต่คือเราแต่ว่าฝั่งพอมันลบ buff ออกอย่างเงี้ย ทุกอย่างก็จะก็จะถูกล้างออกแต่ว่ามันก็ติด cooldown skill พอมันติด cooldown skill นะครับมันก็จะทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยก็คือแบบเอ้ยต่อให้ได้ turn มาก็ลงได้แค่ skill หนึ่งอย่างเดียวประมาณนี้นะครับเนี่ยก็เวโรนิก้ามันก็เป็นจะเป็นตัวที่แบบว่าเอ้ยมัน ใช้ในการเปิดแล้วก็เห็นผลได้ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าก็อย่างที่จะย้ำไปก่อนหน้านี้ว่าก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับอาการเอาเวโรนิก้าไปใช้เจอกับพวกตัว passive เยอะๆนะครับ ตัวที่แพ้เขาตัวเคาน์เตอร์ที่แพ้ก็จะมีอยู่หลายตัวอยู่เหมือนเหมือนกัน ตัวแก้ ซี ซี หลาย ๆ ตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบอิฟริตมือจูโน่ฮาร์ดหรือว่าแวมไฟอะไรพวกเนี้ยก็เอาไปสู้กับเวโรนิก้าได้เช่นกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับผมของ Veronica First Attempt นะครับเวอร์ชันแรกนะครับก็เดี๋ยวจะลองเอามาเล่นแล้วก็ลองเอามาปรับดูเรื่อยๆ แล้วก็เอา rune มาเล่าให้ให้เพื่อนๆฟังดูอีกทีว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนเป็นตัวอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย